สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้น้องกีต้าร์ แชมป์สิบหกสมัยและก้าวสู่สมัยที่สิบเจ็ด ที่ เอฟ ซี ลุ้นกันทั้งประเทศเลยนะครับเพราะผลการตัดสินของคณะกรรมการให้คะแนนเสียงที่สูสีกันมากจนต้องตัดสินคะแนนเสียงสุดท้ายและน้องกีต้าร์จะผ่านไปได้หรือไม่ ทางช่องของเราขอนำภาพในรายการดวลเพลงชิงทุนที่จะมีทั้งคอมเมนต์จากคณะกรรมการ และการตัดสินคะแนนเสียงจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยนะครับ ในคลิปวันนั้นน้องแอ้มยังคงเป็นแขกรับเชิญและเป็นคอมเมนต์ในรายการอีกด้วยนะครับและไปฟังคอมเมนต์จากน้องแอ้มกันเลยนะครับ โดยน้องแอ้มพูดคำแรกเลยนะครับว่าชอบพี่กีต้าร์ร้องเพลงนี้มากๆเลย
ชอบพี่กีตาร์ร้องเพลงนี้ มากๆเลยมากอีหลีค่ะมากมากอีหลีบ่ได้มากเล่นๆสุดยอดมากเลยค่ะ
ชอบจริงๆค่ะ ชอบจริงๆไม่ได้ชอบเล่นๆสุดยอดมากเลยค่ะ และคอมเมนต์ต่อไปจากคุณพี่เสด็จนะครับ ผมชอบการเล่าเรื่องน้องกีต้าร์ครับทุกครั้งที่เขาเล่าเรื่อง มันสื่อได้หมดเลยสื่อถึงเพลงเศร้าก็ชัดมากในส่วนของเพลงนี้จังหวะก็ดีด้วยไปกับจังหวะได้ดีหนักเบาชัดเจนอีกหนึ่งที่ที่ผมชอบก็คือคนเก่าคือน้องนั่นหนอคือโน้ตที่ยากมากไม่ใช่โน้ตปกติ โน้ตที่ครูคิดขึ้นมาคือโน้ตประจำถิ่นถ้าใครฟังไม่ดีก็คือว่ามองเป็นเพี้ยน แต่นั่นคือโน้ตประจำถิ่นสองโน้ตที่มันตรงกันโน้ตสวยงามเล่าเรื่องได้ดีมากเลยแต่พลังอาจจะน้อยไปนิดนึงถ้าอารมณ์เพลงของทั้งสองคนถ้าเปรียบเทียบกันก็คือสูสีกันมากเลยครับ และคอมเมนต์จากคุณชมพู่นะครับ วันนี้สนุกอีกแล้วเวลามีคนเก่งกับคนเก่งมาเจอกันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นบุญหูเวลาฟังแล้วก็ชอบและชอบใจของกีตาร์ด้วยเพราะว่าเจอของแข็งเราก็ไม่ค่อยแสดงความกดดันออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่กับงัดสู้อีกวันนี้ชอบหางเสียงของน้องกีตาร์เหมือนเดิมหางเสียงแหบๆเหินๆซึ่งน่ารักมากๆเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทำได้ดี และคอมเมนต์สุดท้ายจากครูสลาคุณวุฒินะครับ ในสถานการณ์กดดัน ข้อดีของกีตาร์ก็คือไม่พลาดเลย ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การเก็บรายละเอียด แม้กระทั่งการ control เสียง และถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกว่า และในหลาย ๆ เพลงที่ผ่านมา จุดอ่อนมีเพียง ตอนขึ้นรำมหาชัยสองท่อนแรก มันเหมือนแบบระวังมาก มันก็รู้สึกว่ามันยังไม่พริ้วพอ แต่พอผ่านท่อนเพลงไปแล้ว นั่นคือดีเลยครับ และนาทีที่คุณผู้ชมต้องลุ้นแทบใจจดใจจ่อจากคะแนนเสียงจากคณะกรรมการทั้งสามท่าน ให้ใครกันบ้าง กับแชมป์ สิบหก สมัยของกีตาร์ก่อนจะผ่านไปในด่านต่อไปของน้องกีตาร์เพราะคู่แข่งของกีตาร์ก็ใช่ย่อย แชมป์จะอยู่ที่ใคร จากคะแนนเสียงของครูสลาคุณวุฒิก่อนเลยนะครับ ครูสลาคุณวุฒิมอบคะแนนเสียงให้น้องกีตาร์นะครับ น้องกีตาร์นำไปก่อนหนึ่งเสียง และคะแนนเสียงต่อไปจากคุณชมพู่นะครับ ถ้าเป็นชื่อกีตาร์ก็คือน้องกีตาร์ได้เป็นแชมป์สมัยที่ สิบเจ็ด ทันที แต่ถ้าเป็นชื่อของคุณเชษฐ์ก็เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งต้องลุ้นกันต่อว่า ในคะแนนเสียงสุดท้ายจากคุณพีเสดิร์ดและคะแนนเสียงจากคุณชมพู่มอบให้คุณเชษฐ์นะครับ เอาแล้วครับ แรงกดดันอยู่ที่น้องกีตาร์แล้วครับ แล้วมาลุ้นกันต่อที่เสียงของคุณพีเสดิร์ดจะเป็นเสียงสุดท้ายที่ชี้ขาดว่าแชมป์จะอยู่กับใคร น้องกีตาร์หรือคุณเชษฐ์คะแนนตัดสินจากคุณพีเสดิร์ดไปดูกันเลยนะครับ และแล้วคุณพีเสดิร์ดยกให้น้องกีตาร์นะครับ เป็นคะแนนเสียงที่อึดอัดและกดดันมากเลยนะครับ เพราะจะเป็นระหว่างแชมป์สมัยที่ สิบเจ็ด หรือแชมป์คนใหม่ เป็นวินาทีที่ เอฟ ซี ของน้องกีตาร์ลุ้นกันตัวโกง และขอแสดงความยินดีกับน้องกีตาร์กับแชมป์สมัยที่ สิบเจ็ด นี่คือภาพวินาทีที่ต้องลุ้นคะแนนเสียงสุดท้าย และนี่คือภาพรวมทั้งหมดในรายการในวันนั้นนะครับ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชม หรือจะเข้าไปชมคลิปเต็มได้ภายในรายการดวลเพลงชิงทุนทางช่องวัน สามสิบเอ็ด สวัสดีครับ